สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพงศ์ ทิพรัตน์นะครับ มาจากสาขาวิชาไฟฟ้าควบคุมนะครับ แผนก V-EsEPC นะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง Shell and Tube Heat Exchanger นะครับ อะไรคือ Shell and Tube Heat Exchanger เพื่อนๆคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันคืออุปกรณ์อะไร หรือว่าใช้งานหรือว่าหน้าตาลักษณะเป็นยังไงครับ Shell and Tube Heat Exchanger นะครับ เป็นอุปกรณ์ถ่ายเทความร้อนนะครับ โดยการถ่ายเทความร้อนผ่านผนังของท่อ โดยที่ของไหลในท่อจะไม่ผสมกันนะครับ โดยของเหลวในท่อจะมีอุณหภูมิและค่าคงที่ เครื่องจะถ่ายเทความร้อน น้ำที่มีอุณหภูมิสูงไปสู่น้ำที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ ครับ ต่อมาเรามาดูหลักการทำงานของ Shell and Tube Heat Exchanger นะครับ ในคลิปก็จะเป็นการแสดงการทำงานของ Shell and Tube Heat Exchanger นะครับ ของไหลชนิดหนึ่งนะครับ จะอยู่ในท่อ tube นั่นเองนะครับ และของไหลอีกชนิดหนึ่งจะอยู่ในเปลือกครับ นั่นก็คือ shell นะครับ โดยจะมีแผ่นกั้น baffle นะครับทำหน้าที่บังคับทิศทางการไหลของของไหลที่อยู่ในเปลือก shell นะครับ ซึ่งจะทำให้การไหลเป็นการไหลแบบตั้งฉากกันนะครับ และสวนทางกันหรือขนานกันในบางตำแหน่งนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าในคลิปนะครับ แสดงการแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ จากอุณหภูมิที่สูงนะครับ ไปสู่น้ำที่มีอุณหภูมิที่ต่ำนะครับ สีแดงก็คือน้ำที่มีอุณหภูมิสูงครับ และออกไปอีกทีก็เอาไปใช้งานก็คือเป็นน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ ที่ใช้ใช้งานได้นะครับ ครับ ต่อมาเรามาดูข้อดีของ Shell and Tube Heat Exchanger นะครับ หนึ่งเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่บำรุงรักษาง่าย เพราะตัวท่อออกแบบได้เรียบง่ายครับ หากมีของเหลวรั่วไหลออกมานะครับ ที่เปลือกนอก เราจะสามารถสังเกตหรือว่าเห็นได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สองก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับของเหลวที่มีแรงผลักดันในปริมาณเยอะ และรองรับอุณหภูมิของของเหลวได้เป็นอย่างดีนะครับ สาม เป็นวัสดุที่คงทนเรียบง่ายเหมาะกับการใช้งานทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ ระยะยาวนะครับ เพราะอยู่ได้ถึง ยี่สิบ ปีเลยนะครับ อายุการใช้งานของ Shell and Tube Heat Exchanger นะครับ สี่ นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งสะดวก เพราะการออกแบบท่อชนิดนี้เป็นรูปแบบไม่ซับซ้อนครับ ครับ และมีข้อดีนะครับ และมันก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมครับ เรามาดูข้อเสียกันเลยนะครับ ของเจ้าตัว Shell and Tube Heat Exchanger นะครับหนึ่งเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่จึงต้องหาพื้นที่ในการวางการใช้งานให้เหมาะสมกับขนาดนะครับ สอง ระบบทำความเย็นอาจจะทำความเย็นได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนแบบแผ่นนะครับ ข้อสามนะครับ การทำความสะอาดภายในตัวเครื่องลำบากมากนะครับ เพราะมีท่อลำเลียงของเหลวหลายท่อนะครับทำให้ช่างกลนิยมใช้น้ำยาทำความสะอาดหยอดใส่ในท่อมากกว่าครับ ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ รับชมและรับฟังนะครับ ขอขอบคุณครับ